แน็ก ชาลีไลฟ์มาราธอนพูดหมดเปลือกอีกครั้งถึงกามินเล่านิสัยแท้จริงของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่คนไทยรับไม่ได้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกว่ายังคงเป็นมหากาพย์ดราม่ากันยาวๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของแน็ก ชาลีกับกามินหลังจากที่ทั้งคู่แยกย้ายจบความสัมพันธ์กันแต่ก็ยังคงมีประเด็นหลายๆอย่างที่ยังค้างคาใจชาวด้อมชาลีกามินอยู่แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีคำชี้แจงออกมาจากฝั่งแน็ก ชาลีแล้วแต่หลายๆอย่างก็ยังไม่เคลียร์ค่ะล่าสุดแน็ก ชาลีไลฟ์ยาวมาราธอนตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีห้าตอบคำถามต่างๆเรื่องของกามินอีกครั้งนะคะโดยแน็ก ชาลีเล่าเป็นประเด็นแต่ที่น่าสนใจคือเรื่องนิสัยส่วนตัวของกามินค่ะที่แน็กบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่คนไทยรับไม่ได้ถ้าไม่มีชาลีกามินจะเป็นผู้หญิงที่คนไทยรับไม่ได้เรื่องความเห็นแก่ตัวอิจฉาริษยาด่าคนออกไลฟ์ถ้าชาลีไม่ออกหน้ามาไลฟ์ให้แต่ละครั้งคงจะโดนคนดูทำคลิปว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวไปแล้วชาลีพา เอ็ม วี พี ไปดูกามินพอ เอ็ม วี พี เผลอไปดูช่องอื่นที่ไม่ใช่กามินหรือไม่ใช่เพื่อนกามินกามินก็จะร้องไห้และด่าว่าทรยศด่ายันพ่อแม่ได้เลยมีการเขียนชื่อมาทำลายชาลีเป็นคนวิดีโอคอลไปบอกว่าอย่าร้องไห้ด้วยเหตุผลแบบนี้มันเลวร้ายมากสำหรับคนไทยอยากให้ยอมรับและปรับเปลี่ยนเพราะคิดว่ากามินจะเป็นผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนมาอยู่ในชีวิตในอนาคตไม่อยากให้คนไทยเกลียดเลยสอนต้องใจกว้างอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจจนชาลีต้องแบ่งปัน universe ให้คนโน้นคนนี้แล้วมีคนชื่นชมทำให้กามินและคนอื่นๆทำตามหลังจากนั้นก็เกิดการแบ่งปันจนทำให้หลายๆคนชื่นชมกามินที่เป็นคนแบ่งปันทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการแบ่งปันให้กับคู่แข่งพอชาลีทำทุกคนเลยทำตามแน็ก ชาลีดูแลกามินอย่างดีมีผู้ดูแลให้ถึงเจ็ดคนแต่กามินก็ยังคงเรียกร้องอยากได้คนเกาหลีมาดูแลตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกามินบอกว่าไม่ได้ไปไหนอยู่เมืองไทยอย่างยากลำบากถูกกักขังเรื่องนี้แน็ก ชาลีโต้ว่าไม่เคยผูกเชือกขังไว้มีบ้านมีห้องเช่าสตูดิโอมีบ้านให้กามินอยู่สี่หลังกำลังจะทำให้อีกหนึ่งหลังและเช่าโรงแรมให้ด้วยมีทีมงานมีล่ามมีคนคอยดูแลเพื่อนที่มาประเทศไทยทุกครั้งมีคนขับรถให้อยากไปที่ไหนพาไปหมดรับส่งทุกวันแต่ว่าทางกามินร้องขอว่าต้องมีคนมาเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและต้องเป็นคนเกาหลีซึ่งเรื่องนี้แน็ก ชาลีรู้สึกว่ามากเกินไปเลยไม่ได้ให้เพราะตอนนี้ก็ใช้คนดูแลกามินเจ็ดคนดูแลเสื้อผ้าอาหารต่างๆอยู่แล้วประเด็นเรื่องกามินชอบดื่มดื่มหนักกามินบอกว่าชาลีไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเรื่องนี้แน็ก ชาลีโต้ว่าไม่เคยปรับเปลี่ยนนิสัยการดื่มมีแต่สนับสนุนเพราะมันเป็นนิสัยของกามินการดื่มมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่บ้านแน็กไม่เคยมีเครื่องดื่มมึนเมาแต่แน็กต้องเตรียมให้กามินเป็นสิบขวดและตอนกลางคืนต้องให้คนวิ่งออกไปซื้อมาให้อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ